บาัดีทุกคนื่อนี้เราจะมาดัดดัดเปล่งเนาะดัดแปล่งกับดัดหนูเนาะเพื่อเราจะไปไปใส่เอาเอา,เอานอกเนาะคือมีคน,คนคอมเมนต์มาเนาะทุกคนเนาะคลิปแล้วคลิปก้อนก้อนเนาะทุกคนคลิปที่ว่าค่อยไปไป,ไปห้างห้างเฮียวนี่เ,เนาะห้างเอานอกกันนะ มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากอยากเห็นวิธีดัดเปล่งเฮลน,นี้เนาะหรือว่ากับดักนี่เนาะและ้ววันนี้ก็จะมาสาธิตให้เบิงบ้งนะเฮ้ให้เบิ้งเนาะส่วนนี่ว่าเขาจะมีมันมีเฮวน,นี่เนาะมีกับดักนี่เราจะใส่เอนน็นเนาะใส่เอน็นใส่เอน็นแล้วก็ใส่ใสนน่ได้นี่เนาะ ຫຼືຈະເອົາສາຍສາຍອື່ນກໍໄດ້ມັນມີໃໝ່ນີ້ເນາະໃໝ່ເນາະໃໝ່ນີ້ກໍານີ້ທີ່ມາເຫຼົ້າເນາະຕໍกันເນາະເນາະແລະກໍອື່ນຫ เปล่งโลดก็คือเปล่งโลดเหมือนกอนจะซวยๆไปนิดนึง ให้มันได้เป็นลักษณะนี้ทุกคนเนาะลักษณะอย่นี้แล้วก็ตัดนี่เนาะหรือว่าจะเดวิธีอื่นก็นได้เนะาะสธวนใหด่เขาเฮ็ดวิธีนี้เนาะ มีคนคอมเมนต์มานคนว่ายักยากหินเนาะยักงูวิธีดัดแปลงกับดักหนูเนาะไปเป็นกับดักนก,นกลักษณะนี้นะแล้วก็เอาสายสายเอ็นนี่เนาะด้วยสาย มีอยังก็ได้เนาะที่ว่ามันแข็งแข็งเ,เพราะว่าเวลาเราใส่เนื้อมันจะใส่ง่ายเนาะสอดสอดเนี้อสอดนี่เนาะนี่เอานี่นี่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะแลนนี้เนาะเวลาเ่อหมัดเนาะหอยู่ขึ้น,นเป็นพวงขึ้นเอาเนื้อใส่หูขึ้น อุ่ลงมันจะยูะ่เนาะมัดใสเหงาส่วนตัวตัวนี้ที่ว่าเอาไปใสเ่เน,นื้อหนูกับเล็กนี่ภาษาโอกอะไเนาะมามัดเสร็จกได้ป่าไปนี่เนาะเวลาเราจะไปห้างหนูก็ได้เนาะเราจะมาห้างเอานกก็ได้เอาใส่ตัวนี้เสริมไปเลยเนาะ ส่วนที่ว่มา,นะามัดนีนะ่ประมาณนี่เนาะเพ่อให้มันกลายไปทีเนาะประมาณนี้ส่วนมัดนี่จะมัดอะไรอนะไ้เนาะขอแต่ให้มันอยู่ เป็นลักษณะนี้ยเนี้ยแล้วเลี้ยวที่สาธิตให้เนี้ยยังยังอีกหนึงอ่มาใส่นี้ยเนอะจะเอาไหมตัวนี้ ถ้าเราจะเอาไม้ไมแก้ยิ่งดีเนาะไม่คี่ว่ามันแข็งๆเนาะบักนี่นะบักหัวนี่เพื่อเราจะใส่ใส่สายเนานะ น,นี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านต่กดโกดมานดเนาะเท้าพ้แกผมเพิ่งพาเห็นเะตัดสักนี้ก็ได้ตัดออกเลยเนาะเรานี่เนาะ เราเป็นลักษณะนี้เนาะใส่เ,าสาเนาะมัดเอาใสา่อย,ยังก็ได้เนาะให้มันใ่ญ่นิดน,นึงเพราะว่าเอาใสายน้อยแล้วมันเวลาห้างมันจะขาดดีนมือเขาเนาะมัดอะไรๆเนาะข้อธรรมดาแบบมือรุด ตัดออกมามมัดนี่ล่ะมามัดใส่ส้นนี่ทุกคนมาใส่นี่จุงความยาวประมาณ ชนะี้เดียว็เลยเนาะสีเดียวมือประมาณสีเดียวนี่เนาะสวนวิธีมัดนะมัดวิธีใดก็ได้เนาะชื่อว่าให้มันอยู่เอาแต่ทุกคนถนัดเนาะชือว่า ลอง,งิึงทำเองเอาก็แทกะเอาเนาะเจียวประมาณสักหน่อยไ่ให้มันตั้งเมื่อไรไม่ให้มันเอียงทางนี้ลายประมาณกลางครึ่องนี่นะประมาณนี้นเนาะแทกใสร็จเลยงาตัดออกเลยเนาะตัดออกเลย เล่าเนาะเราทำมันพอดีหูตัวนี้าเบิร์เทนี้เนาะพอดีหูทางทางกองกันเนาะส่วนที่คนที่ว่าหูแปลงกันหูเห็ดแล้วก็หูเป็นยังคือว่าติดตามสมมึงประสบการณ์กันเนาะ ไม่ว่าคนที่ว่างฮวงกันก็มึงไปยังน้องเบิ้งไปก็ได้พวกเป็นยังดีนะบุรีเข้านี่เฮ้าร,งร,งร,งรงองห้างมึงเนาะห้างมึง ไอ้โอเคเนาะมันจะเป็นลักษณะนี้นะนเนาะเวลาห่างเวลาที่เราจะใส่เงื่อล่อเนาะตูดนี่ลงคันว่าที่ค่อยว่าตอนทาดินเนาะเวลาทรายมันแข็งเนาะทรายมันแข็งมันจะตูดง,ง่ายเนาะนยมู่ลงขึ้นเลยนะเนาะตูดขึ้นยู่เนาะสมมติว่าเป็นตัวดวงเนาะสาธิตใหเพื่อนะ ตัวนี้ไปนี่มันจะยู่เลยนะตัวดวงนะนีะนนะ่มันจะเป็นลักษณะนี้ทนะุกคนส่วนที่ว่าส่วนนี้นะอาสายอย่างมามัดกันเลยนะเอาเอามัดไว้แล้วไปมัดใส่ ต้นไม้นิดน้อยหรือว่าเวลาเคื่อเวลามันรันมันจะบุฟงไปไกลนะดูคนดองกีเทตบิงเนาะเวลานงมาซับเนาะนี่หนีบการคอเนาะหนีบการคอร้อยเปอร์เซ็นต์อีกระต่อนดันเนาะ ก็มีอย่งหลายทุกคนเนาะการซัมเน้เนาะวิธีดัดแปลงเนาะกะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เด็ดจนต้นจนจบเนาะทุกคนกาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส่งของพวกเฮาเลยเนะเาะเพื่อเป็นกำลังใจให้อยเฮ็ดคลิปต,ต่อไปทุกคน ส่วนที่ว่าคลิปต่อไปจะเห็ดเกี่ยวกับกำยังกะรอติดตามทุกคนเนาะขอขอบใจทุกคนที่ว่าสำหรับผู้ใดกดติดตามให้นะกดถึกใจให้หรือว่าคอมเมนต์มามาโอุลมกันกับคดีนะทุกคนเนาะเพื่อี่มีกำลังใจนะคลิปต่อๆไปอคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้กนะทุกคนเนาะแล้วพอกันในคลิปต่อไป